ผักชีโรยหน้า <laughs> ทำไมเสียงทำเสียงน่าเกลียดงั้น เออ น่าเกลียดที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูง่ายกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูข้าวผัดกุนเชียงนะคะ อันนี้ก็บีก็หาได้ในตู้เย็น <laughs> หาได้ในตู้เย็นที่บ้านนะคะ ไม่ ไม่มีอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆค่ะ อุปกรณ์ใครๆก็รู้อยู่ มีแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ กุนเชียงค่ะ บีจะใช้กุนเชียงที่เนื้อหมูแต่ไม่ไม่มีมันเยอะนะคะ แล้วก็เป็นผักค่ะ ผัก ผักรวมบีเอามาเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ผักแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีผักชี ผักชีต้นหอมซอย แล้วก็มีอะไรนะ ฟิชซอสซุกะ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ไข่สองใบ ออย แล้วก็ข้าวนะคะ อันนี้คือกระเทียมสับ มีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ ทำง่ายๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ออยลงไปเลยค่ะ S oil อืม บีเป็นคนที่ตั้งกล้องไม่ค่อยเป็นนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่รู้เป็นยังไง บีไม่ค่อยเก่งเกี่ยวกับโซเชียลเท่าไหร่ <laughs> นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ กระเทียม ไม่ได้รอรีนะคะ ใครจะทำยังไงก็ทำนะคะ เพราะว่าบีทำแบบนี้ <laughs> กรุณา กรุณาอย่าว่ากันนะคะ อ่า ใครจะทำยังไงสูตรใครจะทำยังไงก็ช่างนะคะ <laughs> เสร็จ แต่สูตรบีบนี่เป็นแบบนี้นะคะ <laughs> อันนี้มา อ่า ให้หายคิดถึงเฉยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ บีต้องการให้ไข่ไปเกาะอยู่กับกุนเชียงนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมๆสักหน่อยนะคะ อันนี้ไม่ใส่ผ้ากันเปื้อนค่ะเพื่อนๆร้อนมาก พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ ใช้ไข่สองใบเท่านั้นนะคะเพื่อนๆปั๊บ นี่ ทำง่ายๆสไตล์ บี เค เค เนื่องจากหอมใหญ่ไม่มีนะคะ <laughs> บีไม่ได้ไปห้างนะเพื่อนๆ พอไข่เริ่มสุกนิดนึงบีจะเทกุนเชียงลงไปเลยค่ะ ใช้เยอะมากกันเพื่อนดูสิ ปั๊บ แต่ใช้ไข่แค่สองใบนะคะ เน้นหนักเรื่องกุนเชียงนะคะ อืม นี่คือการทำมั่วๆนะคะ บีด <laughs> เพื่อนๆค่ะ นี่คือการทำมั่วๆนะคะ กรุณาอย่าว่ากันนะคะ บีดชอบทำแบบนี้แหละค่ะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา แล้วก็บีดจะใส่นี้ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปก่อนเลย I don't care <laughs> ขอซื้อสิคำนี้ ชอบพูดจัง อืม คนไปค่ะ คนไปเลยค่ะ อืม อืม คั่วให้ เอ่อ ออกแห้งๆสักนิดนึงนะคะ อืม กลิ่นขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ บีก็จะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ข้าวสวยมาก ปั๊บ พอหรือเปล่าเนี่ย อืม พอหรือเยอะเกินคะ ข้าวสวยจริงๆ ระหว่างข้าวกับกุนเชียงอันไหนจะเยอะกว่ากัน บอกมา เพื่อนๆที่มาชมช่องของบีดนะคะ บีดจะบอกไว้ก่อนนะคะ บีด เอ่อ บีดก็เป็นคนแบบพูดตรงๆนะคะ บางทีก็อาจจะน่ารำคาญสักหน่อยนะคะ ต้องอดทน <laughs> เป็นคนที่ขาดหวานนะคะเพื่อน อืมอืมกุนเชียงก็หวานอยู่แล้ว ปรุงลงไปเลยค่ะ สู้ค่ะ เป็นคนที่หัวดื้อนะคะ อันนี้ก็ผงปรุงรส ปั๊บนี่ ฟิชซอส โอ้ กลัวมาก กลัวความเค็ม คนให้เข้ากันค่ะ คนให้แห้งๆเลยค่ะเพื่อน หอมมาก ขอชิมนิดนึงนะคะ เหมือนจับวางอีกแล้ว <laughs> อร่อย อร่อยจริง ไม่ได้อิงนิยาย นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วบีดก็จะใส่ค่ะ พริกไทยป่นปั๊บ นี่ หอมพริกไทย แล้วก็คลุกเคล้าพริกไทยให้ทั่วก่อนนะคะ อืม ค่ะ บีจะพอแล้วนะคะเพื่อนโรยไปเลยค่ะ อืม ปั๊บนี่สุดท้ายโรยไปเลยปึ๊บนี่พอ มาค่ะ ถือจานมาคนละใบ จะตักเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวบีขอตักใส่จานแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะข้าวผัดกุนเชียงของบีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ บีจะใช้ผักชีโรยหน้า <laughs> ทำไมเสียทำเสียงน่าเกลียดงั้น เออน่าเกลียดที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย ใช้ผักชีโรยหน้าค่ะท่านผู้ชม <laughs> มือสะอาดแล้วนะคะกรุณาอย่าเข้าใจผิดว่า Beach kk เป็นคนชอบสกปรก ค่ะเพื่อนๆค่ะข้าวผัดกุนเชียงบีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะร้อนๆเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ